และนี่คือ The Ultimate League สวัสดีครับแหม่เมื่อกี้ปล่อยไลฟ์ดู
และนี่คือ The Ultimate
perform ดูนาซีไลออนดูอะไรไป
ใช่ครับ
ตอนหนึ่งวันนี้กลับมาแล้วกลับมาพร้อมแข่งแล้วนะฮะขอบคุณคนดูที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีคร
สุดยอดั
บ
ที่มากันวันนี้มาแน่นเลย
วันนี้มาแน่นหนานะ
นะแล้วก็ขอบคุณ rapper ทั้ง 8 ทีมด้วย
ใช่ครับ
นะยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะขอบคุณทวิตทีวีขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนเลยเดี๋ยวลืม
ครับผม
ขอบคุณทวิตทีวีนะฮะก็ติดตามเราได้อย่างที่ทุกคนติดตามกันอยู่นี่แหละ
และ ใช่ครับแล้วก็
กด follow ให้ด้วย
แน่นอนว่าหลังจากจบงานนี้เราจะไปเจอกันที่ Big Mountain The Music Festival นะครับ
Big Mountain 2017 ครับผม เจอกันที่เวทีอโคจรแน่นอน 2 วันเลย
Yes sir
นะ
ครับ
วันนี้1 1 ด่า3 1 vs 3
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นการแข่งขันของเราเราก็จะมี เก้าอี้
สามตัว
3 ตัวเป็นเก้าอี้ดนตรีปั๊บอย่างนี้แล้วก็ให้ทีมที่
วาง
เจอก่อนเนี่ย
อืม
นั่งลง
อ่า
แล้วก็ทีมที่จะ rap เนี่ย
อืม
ก็จะต้อง ทำแต้ม โดยการ
ด่าทีละคน
ด่าทั้งทีม
อืม
เอาให้ครบ
อืม
ดูว่าเขาเรียกว่ามัดรวมมาเลยแล้วกัน
ใช่เอาเชือกมา
ถ้ามัดรวมมาเลยเนี่ยดูดีว่าจะด่าได้เอาได้แค่ไหน
ครับน่าจะเป็นเกมที่เร้าใจอีกเกมหนึ่งของเราอันนี้
วันนี้เท่าไหร่1 นาทีใช่ป่ะ
1 นาทีครับ
1 นาที
หนึ่งนาทีโอ้โห
1 นาทีครึ่งด้วย 1 นาทีครึ่ง
เฮ้ย1 นาที
1 นาทีเหรอ1 นาทีนะ
1นาที 1นาที
1 นาทีเท่านั้น
หนึ่งนาทีนี่คิดเป็นวินาทีเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัตว์หนึ่งนาที
60 วิไอ้สัตว์
ไม่รู้ 60 วิอ่ะ
เอง 60 วิไอ้
ไม่รู้ผมไม่ได้จำไง ชีวิตผมเอา ไปจำอย่างอื่นหมดแล้ว
วันนี้เรามีอุปกรณ์ด้วยนะฮะ
มีอุปกรณ์
ใช่
โซ่แส้กุญแจมือ
เก้าอี้เก้าอี้
เอาเก้าอี้เก้าอี้
อ๋อ Immortal จะเจอกับจิโกโรแม
เจอกับจิโกโลแม
น
น
วันนี้ MC King จะเป็นตัวแทนแล้วก็พีคอกเป็นตัวแทนครับของ
โอ
jiggo romance แล้วก็ Immortal นะครับ
้ยเยี่ยมยอด
เอาไว้เอาไว้คู่นี้ก็น่าดูน่าจะเดือด
เอาเว้ย
โคตรแก๊งโคตรแก๊ง
อันนี้นี่เป็นหัวหน้าทีมนะครับสองคนเจอกัน
Immortal นี่ ต้องเอาคะแนนไปให้ได้เพราะตอนนี้ยังไม่มีเลย
พี่หลุยสัมภาษณ์เขาหน่อยดีกว่าเหมือนมีอะไรจะพูด
เหมือนมีอะไรจะพูด
โกนิวโกนิว
0 3
เย้
คำเดียว จ้าลูก
03แน่นอน
ไม่เหลือแน่ครับจิโก้คือโก้ครับผมมากินหนมเหมือนเดิม
อ่า
กินหนมอ่ะกินหนมถมหีโดน
เอามีอะไรไหมมีอะไรจะตอบโต้เขาไหม
เมื่อวานเนี่ยกูรอมึงโคตรนานอ่ะ
ยังไงยังไง
รู้เปล่า อย่าไปโทษอาจารย์
เอาฝั่งนี้น่าจะอยากพูดอะไร
พวกผมมาชิวๆอยู่แล้วคำว่าชนะนะพวกผมชนะกันมาเยอะแล้ว
ก็ คราวเนี้ย
เด็กเคยดูบอลไหมครับ รู้จักใบเหลืองไหมนี่ใบแดง
ชนะมา6 ปีที่แล้วป่ะพี่ที่ อยู่กับปัจจุบันครับ ขอโทษด้วยครับผม อดีตเราไม่ยุ่งครับผม
เอา
ส่วนไอ้นี่เดี๋ยวมึงเจอแล้วไผ่กู
เฮ้ยกูว่าแม่ง battle กันแล้ว
วันเนี้ยผมมาเจอไอ้เกียร์ไม่ใช่สองตัวเนี้ย battle กันไอ้สองคนนี้
เหมือนมันรอเอากันยังไงไม่รู้
ไอ้สัตว์
เลือกฝั่งดีกว่า
ฝ่ายจูบกัน
ครับ
1 2 3ปึ๊บขายก่อน
โว้
เกียร์เปิดนะครับ
งั้นนั่งเลยครับ
MC King จะอยู่ด้านแดงนะครับ peecock อยู่ด้านน้ำเงิน มาดูกัน
jiggo romance จะเป็นคนโดนด่าก่อนนะครับ
พีซิตนั่งไม่ติดแล้วครับพีซิตนั่งไม่ติดแล้วตอนนี้
ใจขึ้นแล้วครับ ฝากไว้ที่ MC King นะ
โย
ถ้าพร้อมแล้ว เราเริ่มกับกลุ่ม B ขอเจอ MC King แล้ว
โย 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 มาฟักอาโย มะยมมะดันมันม่วงมะนาวหาวมะนาวโหมะยมมะดันมะนาวมะขามมะม่วงหาวมะนาวโหมะยมมะดันมะนาวมะขามมะม่วงหาวมะนาวโหถ้าเมียมึงฟังและอ่อนละทวยแสดงว่าชอบคุยขาวและยาวโดกูจับเอาแม่งมาแสดงสดพอแสดงจบแม่มึงบอกกูพะแนงหมดกูเลยตะแคงตบมึงไปหุงข้าวเลยไอเด็กเฮียแล้วมึง โยโย่และที่กูบอกมึงจงฟังเอาไว้ให้ดีแล้วมึงไอ้เหี้ยนี่มันก็ชื่อว่าไอพีเดี๋ยวมึงจะเจอกูน็อกแน่มึงเจอกูน็อกแน่มึงถ้าด่าเมียกูไอสัตว์เดี๋ยวมึงกูชกแน่มึงไอสัตว์นี่แต่ก่อนแม่งลืมตังและกูจะบอกไว้วันนี้ไอสัตว์พวกมึงจงลืมตามึงจนคืนมาเอาคำที่กูจนคืนมาไอเหี้ยจีแปแม่งปัญญาอ่อนสมองของมึงอ่ะมันไม่มีทางแก้ไอเย็ดแม่วันนี้มึงโดนกูฆ่าแน่ไอพวกเหี้ยเนี่ยสามตัวแม่งแบกโปกันจนเออละเมอไอกูบอกให้พ่อมึงอ่ะกลับไปตาย กูบอกไว้เลยเว้ยว่าวันเนี้ยกูอาจจะมาจริงแต่กูไม่เอาเล่น แต่มึงก็รู้ดีว่าใครอ่ะคือปาวานและใครคือคาเคนกูอาจจะหลุดไปก็ช่างมันไม่เป็นไรแต่กูขอให้มึงจัดเต็มที่นะไอ้ควาย
โอเค
ถือว่าเปิดได้
สลับที่ครับสลับที่
ถือว่าเปิดได้โอเค
Immortal มาครับ Immortal
มา
Immortal ครับเชิญครับ
นั่งหน่อยสิจ้า
มามัดรวมกันไว้ตรงนี้ก่อน เพราะฉะนั้นนะครับไมค์นี้ก็จะเป็นของพีครอก
พีคอกครับผม
ย่อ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 
อ้าวขอเสียงพีคอกหน่อย
ย่อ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  เอ้ย คุย ไอสัตว์เกียร์มึงอย่าทำเป็นยืดมาก ไอเฮียโก้มึงอย่าทำเป็นยืดมาก ไอเฮียเตอร์นี่ก็ตัวยืดยาดทะลึ่งกับบิ๊กโบเดี๋ยวมึงโดนจิโกกระทืบหน้านะไอสัตว์ มึงกลับบ้านไปหั่นสตอมึงปั่นกูได้อย่างเดียวคือยืนถอกควยแล้วปั่นกระดอ ลงซื้อ mixtape มาตั้งหลายตลับไอสัตว์มาเจอตัวจริงคิดว่าไอ้บังยืนขายกระบับอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงจะเที่ยวหนาพี่หมีกูยอมให้เป็นราชาแต่เป็นราชาขี้หีนะไอ้สัตว์ เว้ยเดี๋ยวจะสดยัดหน้าเพราะว่ามึงไม่เมามึงไม่ได้อยู่ในโหมดลัสต้าไงไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์นี่ใส่แชมเปี้ยนกูรู้ว่ามึงจะด่ามึงว่ามึงเป็นแค่แชมป์เงี้ยนไอ้เหี้ย กูได้แต่เย็ดแต่มือมึงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่แค่กระบือตึงไอ้เหี้ย โย่ทำไมหน้ามึงมึนจังไอ้สัตว์พูดจริงนี่ไม่ได้ติงนังถ้ามึงอยากจองของจริงเดี๋ยวลองมายิงกันไอ้เหี้ยโย่ไอ้สัตว์มึงไม่ใช่ของแท้แน่นอนแต่มึงเหมือนปลาทูเพราะเป็นจักรแลแม่กองเดี๋ยวแป๊บนึงโย่โย่โย่ อ้าวกูไม่มีตังค์ในบัญชีแต่กูมีระเบิด ถ้ามึงรู้สึกคันตีนพวกมึงมีระเบิด จบงานมึงรอด้วยเผื่อจะมีคอนเสิร์ตวันนี้พงศิษฐ์คัมภีร์เข้ามากับพี่เสดิร์ดไอ้เหี้ย
No no
เอ้าเอ้า
เอาเว้ยเอาเว้ย
สลับที่
เอาเว้ย งานหนักแล้วมึง งานหนักแล้วมึง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สลับที่ครับซีแบร์ครับ
งานหนักแล้วมึงนั่งก่อน
เชิญครับเชิญครับจิโกจิโกเชิญจ้า
จิโกนั่งก่อน
จิโก
ทีมอลยังมีอีกรอบหนึ่ง
ไม่อันนี้กลายเป็นของ MC King ทันทีจัดไป
โยโย
เอาพร้อมแล้วขอเสียงให้ MC King หนึ่งด้วย
MC King
โยโยโย ขอโทษทีเมื่อกี้โยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โย พวกมึงโดนแม่ตีเพราะมีช็อกโกแลตอยู่ในใบเสร็จพวกมึงโดนแม่ตีเพราะมีช็อกโกแลตอยู่ในใบเสร็จพวกมึงโดนแม่ตีเพราะมีช็อกโกแลตอยู่ในใบเสร็จอะไรวะลืมโยโยพวกมึงโดนแม่ตีเพราะมีช็อกโกแลตอยู่ในใบเสร็จจิโก้ควยอะไรทำไมเมายาแก้ไอเด็กอ่ะเมียจีแบเห็นควยพีคอกเลยอยากโดนเย็ดสโลแกนแม่งโคตรโดดโมกแตกแจก iPhone X โย โย อ่ะโย และนี่ก็จีแบร์กูถามหน่อยว่าใครแคร์ใครแคร์มึงบ้างไอสัตว์ปัญญาอ่อนอย่างนี้และนี่ก็พีคอกมึงมาทำควยอะไรมึงเจ็บตรงไหนเจ็บจ้วยหรือว่ากวยไตและก็ไอ้นี่ชื่อสเตทเอ็นอ่ะกูบอกว่ามันคงเย็ดไม่เป็นเพราะหน้าอย่างมึงมันก็คงจะเป็นหมูตอนมึงบอกกับกูไอสัตว์มึงบอกที่ตอนสองบอกที่ข้างนอกว่ามึงจะน็อกยาบอกกับใครก็ไม่รู้แต่วันนี้มึงคงไม่ได้น็อกราชา แล้วกูรู้ว่าวันนี้กูอาจจะมาไม่เต็มที่แต่ถ้าเวลาพวกมึงแดกกัน3คนแน่นอนมึงแดกกันจนเต็มโถนั่นคือขี้ แล้วกูอยากบอกเอาไว้เว้ย โย ไอสัตว์ทำเป็น rap เสียงดังทำเป็นวางมาดใหญ่ที่วันนี้มันด่าเมียฉันเพราะเช้านี้เมียมันไม่ให้ล้างหน้าไก่
โอเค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 
โอเค
มานั่งมานั่งมานั่ง
Immortal เชิญจ้ะ
มานั่งมานั่งมานั่ง
มา
มานั่งมา
มา มา
เข้าลง
อ่า
โยโย
อีกสักหนึ่งราวสำหรับพีค็อกครับถ้าพร้อมแล้วขอเสียงให้พีค็อกหน่อยเลย
โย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  อ่า โย ฟังนะครับแชมป์ คุย คุยในแชมป์ที่มาสดนักนามึงมีควายกี่ตัวกูให้มึงหมดทั้งนา ส่วนสองตัวเฮียนี่ก็แต้มมาแบ่งทั้งทาง ส่วนพี่เกียร์คงไม่เหลืออะไรเหลือไว้แต่หยดน้ำตาไอ้เฮีย มึงโดนกูคิวเต็มทางควยเหยไอสัตว์มึงอยากเป็นล้อหรือว่าเป็นยางควยพูดจริงมึงไม่ต้องกินนานวันเนี้ยสามตัวเนี้ยไอสัตว์รับรองเป็นวิญญาณควยไอสัตว์สไตล์บาร์บี้อ่ะมึงอ่ะมัดผมควยอะไรของมึงเดี๋ยวมึงได้ตายคาที่ไอ้เหี้ยโย่ควยอะไรไอสัตว์ไอเกียร์ควยเหอะกูตบกระบาลมึงจนไม่เสียมึงใส่หมวกเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยฮะไอสัตว์ชื่อ your friend your friend ที่พ่อมึงตายชื่อพีซิตมึงไม่กลัวเกงกันเหรอไอ้ควยไอสัตว์ไม่ต้องมากล้าทำเพลงพวกมึงก็บอกว่าเก่าแต่พีดีทีสุดท้ายก็ฆ่ากันเองเหี้ยโย่ไอสัตว์ไม่ต้องหายไปทั้งแชมป์แต่กูตบมึงทีเดียวสามตัวที่หายไปทั้งแก๊งควยไอสัตว์ไม่ได้ให้มึงแก๊งหนีนะมอไซค์มึงไม่ต้องมีเดี๋ยวกูให้ยืมมึงแว้นหนีได้เหี้ยโย่ไอสัตว์ ถ้านับเรื่องตังกูเป็นเหมือนแบงค์ของแก๊งพอโกในทีมกูยังมีแต่แท้งกับแท้ง กูยอมให้มึงมองว่ากูเป็นแว้นของแว้นแตงแตงพ่อมึงตายจะโกรธได้แชมป์ของแชมป์เว้ยเหี้ย พระพระพระแม่
โอเคโอเคโอเค
ชายแดน
โอเค เชิญกลับที่นั่งก่อนนะ
โอเคครับ
เข้าที่ครับทุกคน
โอ้โห เด็ดสละตีเหมือนเดิม โอ้โห
สัญญาณหนังไก่กูมา แป๊บหนึ่ง
มันจริง เอาละครับเดี๋ยวเรามาซาวเสียงกันหน่อยดีกว่า
เราเสียงกันหน่อยนะฮะ ใครให้ Immortal ขอเสียงหน่อย
MC King
ใครให้ jiggo romance ขอเสียงหน่อย
พีครอกครับ
เอาละมาถามความเห็นของกรุ๊ปเอกันบ้าง
โอเค
โอ้โหเป็นยังไงบ้าง นักเฟสครับผม
ครับ ก็ ในรอบนี้นะฮะสำหรับผมชอบสไตล์ของพีมากพีคล็อก ฮะส่วนตัวเลย เพราะว่าแมงจิโกะ
จิโกะนะ
รุนแรงสัตว์ แบบเชี่ยแบบไม่รู้อะแบบด่าแบบเป็นผมแบบ เฮีย
หัวร้อนแน่นอน
ร้อนอะ
หัวร้อนแน่นอน
ส่วนเกียร์นะฮะเกียร์ก็ คงเดิมในความเป็นของเขาตอนแรกในราวแรกเขาก็มาดี แต่ในราวสองเขาจะ เล่นสดซะส่วนใหญ่ ซึ่งอาจจะแพ้พีค็อกในส่วนนี้เพราะว่าพีค็อกแม่งจิโกจัดเตรียมตัวอย่างซ่านะฮะสำหรับผมว่าก็ประมาณนี้ครับ
ครับผม
ครับผม
พี่นิน
พี่นิน
ก็ ทำได้ ดีทั้งคู่ครับผมสำหรับพี่เกียร์ก็รอบนี้อาจจะแบบ มีสติหลุดกันนิดนึง หรือแบบอาจจะหน่อยนึงแต่ว่าผมขอชื่นชมนะครับที่พี่เกียร์สามารถที่จะ พาพวกเรา flow กับ beat flow กับ rap ไปได้ตลอด ส่วนสำหรับพีนี่ ไม่ตกจริงๆ แรงไม่ตกเหมือนน้ำหนักที่ขึ้นเรื่อยๆครับผม
โอเค
แต่ถ้าให้เลือกใครก็ผมเลือกไดมอนด์ครับผม
ครับผมงั้นขอฟังไดมอนด์เลยฮะ
คาบองครับคาบอง
ไดมอนด์ต้องมีหน่อยนะกูว่ากูคาดหวังกับมึงมากเลยว่ามึงควรจะวิจารณ์อะไรบ้างอ่ะ
ก็ทำดีครับ
ขี้เกียจพูด
พี่เกียร์ก็ไหลดีมีความสดทั้งคู่มีความสดครับ ของพี่พีก็ รุนแรงดีครับ ที่เหลือก็เอาตามพี่จามานครับ
โอเคครับ
มันโยนโยน
โคตร โคตรเดือดเลือดสาดอะ
เขาเดือด
แบบว่า คู่ที่แบบนักเลงพัทยาแม่งเจอกันอะพี่
ใช่ไหม
คำพูดแม่งเยอะแยะ พี่เกียร์ก็แบบคำพูดเยอะจัด อะไรล้างหน้าไก่เฮียอะไรใช่ป่ะพี่
ล้างหน้าไก่
เออแต่แบบ พีคอกก็แบบโหด่าเป็นกูกูต่อย ไอ้อะ
ต่อยอีกแล้วเหรอ
ดีครับโคตรมันวันเนี้ยคู่เนี้ยมันมากผมชอบครับ
อ่ะขอฟังอาร์ติล่าได้ไหมขอฟังอาร์ติล่าหน่อยอันนี้ไม่ได้พูดเลย
ฮะผม ถ้าผมเจอกับพี่พีคอกผมคงร้องไห้หนีกลับบ้านไปแล้วอะ <laughs> นะฮะว่าพี่เขาด่าโหโคตรโหดอะ แล้วก็ส่วนพี่พีเสดิร์ดนะฮะ ก็
พีเตอร์
พี่เกียร์เขาก็ถึงเขาแบบหลุดบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าเขาก็แบบทำให้เรา enter เหมือนที่พี่เกมบอกว่าเขายังแบบ rap ต่อไปได้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อะไรพี่
อ๋อเออว่ะ
พี่ผมพูดผิดพี่เสดิร์ดฮะ
อันนี้พี่เสดิร์ด
ว่าเขาเหมือนเมโทรบู
กูสับสนนิดนึง
โอเคครับสรุปก็คู่นี้ผม ให้ไปตับดีกว่า
อ่ะ
มึงไม่ต่างจากเฮียอะไรจากแชมป์เลยสัส คู่นี้ที่แม่งที่เกียร์หลุดเพราะว่า ผมเดาออกเพราะเกียร์เจอกับคนที่แม่งสดใหม่
ของสด
ใช่แล้วเกียร์คือคนที่ rap มาตั้งแต่ผมจำความได้เลยนะ
โอ้โห
โอ้
นี่แต่ยินเดียว ฮะ
แล้วตั้งแต่เด็กเลย
ตั้งแต่ตัวเท่านี้ตัวควยใหญ่ประมาณเนี้ย
จริงครับจริงครับ
ผู้เล่นก็คือเกียร์เนี่ยแม่งมันแล้วมากี่ปีแล้วที่เทียบเวลาจริงก็ประมาณ8 ปีแล้วในขณะที่พีค็อกเพิ่งขึ้นมาคำใหม่กว่าเด็กพัทยาเหมือนกัน2 gen แม่งมาเจอกันชนกันเราก็รู้อยู่แล้ว สุดท้ายแม่ง MC มันก็ต้องผัดใหม่ตามเป็นธรรมดาไว้เกียร์
เฮ้ยไม่ผ่านเว้ย
ไอ้วิติดใจอะไรอะเราอะ ไปเป็นนาซีไลออน
จะผัดอะไรจะผัดอะไรกันนักกันหนามันอยู่ด้วยกันไม่ได้เหรอ
เราก็เป็นนาซีไลออน
รุ่นเก่ารุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เราอะ เราก็ไปเป็นนาซีไลออนไงเราอะ อ่ะเก่งเก่ง
เก่งเก่งเก่ง
ก็คู่นี้ก็สนุกนะครับ แต่ผมเสียดายเกียร์ที่แบบว่าเกียร์หลุดไป แต่ผมชอบที่ว่าถึงเกียร์จะหลุดเกียร์ก็ไม่หยุด rap นะ ผมชอบเกียร์ตรงนี้ครับเกียร์ยัง rap แบบอยู่ตลอด
ขอเสียงให้ mc-king ครับ
ผมส่วนพีค็อกก็ตามเนื้อผ้าครับ แรงแบบแรงจริง ๆ ครับ ครับผมตามนั้นครับ
300แรงม้า
ครับ
พี่มิงครับพี่มิงมีอะไรไม่มีโอเคงั้นพี่ปอน
พี่ฮอตครับพี่ฮอตครับ
ครับผมก็เดือดดาลมากครับ ส่วนผมนะครับเจอพีค็อกมาใช่ไหมครับคู่ปรับ ซึ่งน้องเขาก็มี skill ที่คมครับ ก็คือคำที่ flip อะไรเงี้ยคือดีเลยครับ ส่วนเกียร์ก็วันนี้หลุดไปนิดนึงเนาะเกียร์คงเข้าใจก็อาจจะแบบไม่รู้ว่าอาจจะมีเวลาซ้อมน้อยหรืออะไรเงี้ยครับแต่ผมบอกว่าขอเสียงตบมือให้พีค็อกหน่อยได้ไหมฮะวันนี้ผมชอบเขามากเลยครับ ด้วยความที่ผมชอบเขาก็คือ ผมมองว่าเขาเป็นคนขยันเว้ยขยันทำเพลง ขยันมุ่งมั่นอยู่กับมันอ่ะจนมันสมควรแล้วกับผมคิดว่าเป็น rapper ที่น่าจับตามองมากครับตอนนี้
ครับผม
นี่
มาเตดเอ็น
เป็นไง
เตดเอ็น
หัวหน้าทีมเรา
ดีทั้งคู่พี่แต่ว่าพี่เกียร์หลุดไปนิดนึงอะพี่หลุดไปหน่อยแต่ว่าเสน่ห์ของพี่เกียร์คือแบบ underground จริงพี่แบบคือ rap หลุดยังไงก็ใส่ต่อไม่ยอมพี่ทุกราวแล้วก็พีค็อกผมคุยไว้ว่าแบบทำไม่ดีที่สุดอยู่แล้วแล้ววันนี้ก็ทำได้ดีครับผมไม่มีปัญหาว่าแพ้หรือชนะครับ
โอเค
6 ปีที่แล้วเคยยืนดูเกียร์ rap
6 ปีเลย
แล้วไงต่อครับ
นานเหมือนกัน
ที่พัทยา
ที่พัทยา
คือจะบอกว่าเขาเจ๋งครับผม
เป็นประโยคบอกเล่า
ครับผม
ครับ
ถ้าจะขอ2 บาร์ผมคือคิดก่อนแป๊บนึงอ๋อตอนนี้ก็อยู่ที่ซอยที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่ไม่รู้จีวิลเลจ
โอ้ย
ตอนนี้อยู่ซอยที่เท่าไหร่ไม่รู้จีวิลเลจกูใส่เสื้อผ้ากระเป๋าเป็นในตองกระเป๋าวินเทจแล้วก็
ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น
แล้วก็ไปที่ปีเตอร์นะครับ
ปีเตอร์
อ้าวไม่มีตบบาร์นิดนึงเหรอเมื่อกี้
ไม่เป็นไร
ไม่มี
วินเทจกระเป๋าวินเทจ
ตบต่อเลย
ต่อจากพี่ไปเลย
ผมในส่วนของผมยังไงก็ได้ เพราะเพื่อนผมทั้งคู่
สบายสบาย
ไอ้ทีมมึง
แล้วประเด็นคือ ผมไอ้เหี้ยมันตามเนื้อผ้าเลยไอ้นั่นอ่ะผมรู้สไตล์แม่งว่าแม่งมาแรงแลมโบพี่
แลมโบ
แต่เนี่ยแม่งคือคลาสสิกเว้ยรถคลาสสิก
ใช่
ขอบคุณครับ
หมวด เป็นไง
หมด
ตื่นเต้นมากเลยครับ
อ๋อกำลังจะลงนี่ว่ะอะไรแข่งก่อนนี่ว่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวขอตั้งใจแข่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะรีบกลับมารีวิวคู่เมื่อกี้นะครับ
ไม่ขอพูดไม่ขอพูด
ปั๊บเนี่ยปั๊บ
มันค่ะมันคือจำได้ว่าดูพีค็อก battle สดๆ ล่าสุดเนี่ยตอนเจอกับพี่ปอน
ครับ
แล้วมันเครียดไอพีมันเครียดมากตอนนั้นก็เลยแบบรู้สึกเฮ้ยมันไม่สนุก แต่วันนี้มันสนุกมากไอพีมันปล่อย energy แบบจัดเต็มมันสนุกกับเวทีมันสนุกกับคนดูก็สุดยอดพีค็อก ขอเสียงตบมือให้พีค็อกเลยค่ะ
เยี่ยมครับ
ส่วนเกียร์ก็สุดยอดเขายังเป็นเกียร์ยังไงก็ยังเป็นเกียร์อยู่อย่างนั้น อย่างที่พีเตอร์บอกว่ารถคลาสสิกก็คลาสสิกจริงๆ สุดยอดทั้งคู่ค่ะ
ครับผม อ่ะ
ครับ
ครับผมก็สไตล์พีเขาก็จะดุดันอย่างนี้มาทุกๆรอบอยู่แล้วใช่ไหมฮะคำเขาจะรุนแรงอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็นพี่เกียร์อย่างเงี้ยครับถึงเขาจะเตรียมตัวมาแต่ถึงเขาจะหลุดไปอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่หยุด rap อย่างที่เมื่อกี้ใครบอกเขาไม่หยุด rap แล้วก็เขายังต่อไปได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นเกมของการสดไปเกมนี้มันก็แบบว่ามันไปวัดอันที่พันลายแทนนะครับ
ว่าใครสดโดนกว่ากัน
ใช่ว่าใครโดนกว่ากันตรงนั้น ใช่ครับผม
ครับ
ว่า ถ้าแมตช์นี้ก็ พี่พีเขาก็น่าจะได้เปรียบกว่าครับเพราะเรื่องคำเขารุนแรงกว่าสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอเค
โอเคนะครับและนี่ก็คือคอมเมนต์ทั้งหมดนะครับ
มาโหวตกันดีกว่า ขอเชิญ พีค็อก ขอเชิญ MC King ครับผม
ครับ
ฝั่งนี้จะเป็นคนโหวตนะครับ
MC King อยู่แดงนะครับส่วนพีค็อกคือน้ำเงินนะครับ
พีค็อกน้ำเงิน MC King แดงนะครับ
ฝั่ง A จะเป็นโหวต
อันนั้นนะฮะ
ชูขึ้นสูงๆนะครับ
พีค็อกน้ำเงินนะ MC King แดงนะ ถ้าพร้อมแล้ว3
2 1เขาคือ
น้ำเงิน
น้ำเงินครับ
พีค็อก
โอ้โห
3,000 บาทครับผม
โอ้
jiggo romance
รับเงินไป
โชว์กล้องหน่อยหยุดโชว์กล้องหน่อย
เลย โอ้
ตายแล้ว
เรียบร้อยครับ
ตามไป
ขอเชิญพี่ฮอกครับผม มาอัปเดตข้อมูลของเรากันหน่อย
อัปเดตหน่อยสิ
เมื่อกี้ที่เราบอกไปแล้วนะฮะเรียบร้อยไม่ใช่อันนี้นี่ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
อันนี้
อันนี้นี่นะ
Immortal
เรียบร้อยไปแล้ว Immortal นะครับ
03ครับผม
03
ตบมือให้กำลังใจ Immortal หน่อยครับ
ครับ
นะ
ฮะก็3แมตช์นะฮะเก็บไป0นะครับก็เสียใจด้วย
ห้ามเอาไปล้อกันต่อนะครับ
มีอาชีพยังเนี่ยหมาล่าไหม
สำหรับ
แต่ว่าเรายังมีสิทธิ์ได้ลุ้นดูแมตช์พิเศษอยู่
สูงถาม ถูกต้องนะฮะเพราะว่าจิกโกชนะ 2-1 ใช่ไหม
ใช่
ซึ่งแมตช์ถัดไปอ่ะบารมีเมียจะเจอกับเวฟนะครับ
ถ้าเวฟชนะ
จะเท่ากันหมด 3 ทีม
ก็สามเศร้าว่ะ
เป็นสามเศร้าแบบ 2 หาทีม 2 ทีมเข้าสามเศร้าอ่ะก็คือ 3 ทีมหา 2 นะฮะมันจะคนละสถานการณ์
คือมันจะคนละสถานการณ์กรุ๊ป A
ใช่เพราะกรุ๊ป A
สมมติว่า
1 2
ถ้ารอบเนี้ยถ้าต่อไปเวฟชนะปุ๊บ3กลุ่มนี้จะมาไอ้3ทีมนี้จะมาแข่งกันเพื่อเอา2ทีม
ถูกต้องนะฮะเกมมันจะเปลี่ยนเกมมันจะเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าบารมีเมียชนะนะครับเวฟก็กลับบ้านเลยเหมือนกันใช่นะฮะเพราะฉะนั้นความกดดันน่าจะอยู่ที่ลากกับหมวดแวนนะครับตอนนี้ว่าชนะไปชนะอยู่นะ
มีสิทธิ์ที่จะเข้าแบบสบายใจกับ
ใช่กับ
ถ้ายังแพ้ก็ยังมีโอกาส
แพ้ก็มีโอกาสไปแก้ตัวในแมตช์เพย์ออฟนะ
ใครมันคิดวะ
โอ้โหก็พวกเราไม่ได้พี่ นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะจำตำแหน่งกันไว้ดีพี่เอ็มยังไงพี่
สมมติบารมีเมียชนะเนี่ยก็คือ3คนก็เรียงเข้าเลย
นี่
ใช่ไหม
นี่ถ้าบารมีเมียชนะใช่ไหมจะไป
สามคนจะเข้ายังไงพี่
จะเป็นบารมีเมียกับจิโก
ไม่ ดิอันเนี้ยก็3ใช่
อ๋อ
อันนี้ก็จิโกก็เข้าเลย
เป็นบารมีเมียกับจิโกเข้า
เฮ้ยให้พี่เอ็ม
ก็จะไม่มีแล้ว
ให้พี่เอ็มลองคุยกับจีแบร์ดูน่าจะเข้าใจกัน
น่าจะเข้าใจกัน
มาหาสาระครับแถวนี้ไม่มี
ตอนนี้นะฮะก็
ไม่มีมีแต่สาหร่าย
jiggo romance นะครับก็ต้องแช่งให้เวฟแพ้เหมือนกัน
โอ้
เพราะว่าถ้าเวฟแพ้จิโกก็
ต้องบีคิงเลยนะ
เข้ารอบนะทำไมบีคิงทำไม
แช่ง
แช่ง
ขอหน่อยสองสามบาทเนี่ยสองสามบาทก็ให้หน่อย
ต้องเอานิดนึง
นี่ประมาณนี้เกมของกรุ๊ปบีนะฮะ
ครับผม
ก็เหลือคู่เดียวแล้วโยนความกดดันไปที่2คน
เพราะงั้นสำหรับผมนะ
ยังไงพี่
สำหรับผมนะผมเชียร์ให้หมวดแวนแพ้แล้วกัน
จะได้ดูเหรอจะได้ดู
อยากดูแมตช์พิเศษ
อยากดูแมตช์พิเศษเหมือนกัน
นี่ดูน่ารักกับหมวดแวนครับตอนนี้
บารมีเมียแพ้แน่นอน
เนี้ยเฮีย
บารมีเมีย
กดดันโอเคครับ
โอเคขอบคุณพี่ฮอกครับผม
รักเราฝากความหวังไว้กับรักนะ